ครับ สวัสดีครับ ผมนายโยธาสุดาสุดครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูแหล่งกำเนิดแซลมอนนะครับในญี่ปุ่น นั่นก็คือนิงาตะนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ตามผมไปดูกันเลยละครับ
รับรองว่าคุณจะได้รู้ว่าแซลมอนมันอร่อยแบบไหน หรือว่า
หรือว่าพิพิธภัณฑ์ของแซลมอนนะครับผม เราไปลุยกันดีครับ ไปแล้วครับ
ทั้งบรรยากาศ ทั้งอาหาร รวมทุกอย่างเนี่ย นี่คือนีงาตะครับ การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย การตกเบ็ดใส่ปลาใส่มง กุ้งตัวแดงๆ นก ที่หาเหยื่อในน้ำ โอ้ หวานไปครับหวาน ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนตากแห้ง รวมทุกอย่างเนี่ย นี่คือนีงาตะครับ จังหวัดนิงาตะ มิโอโมเดะริเวอร์ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองมุราคามิ จังหวัดนิงาตะ เมืองมุราคามิตั้งอยู่บริเวณเส้นแบ่งเขตจังหวัดยามางาตะ และจังหวัดนิงาตะ มีอาณาเขตเริ่มตั้งแต่ต้นแม่น้ำมิโอเมเตงาวะ บนภูเขานิชิฮาซาฮิ ซึ่งตั้งอยู่ระดับสูงกว่าน้ำทะเล หนึ่งพันแปดร้อย เมตร โดยจะไปบรรจบกับแม่น้ำอาคาราวะ แม่น้ำโอคาวะ และอีกหลายสาย ซึ่งจังหวัดนิงาตะนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องปลาแซลมอนกันเลยทีเดียวนะครับ คือแบบว่าใครไปใครมาครับ ก็ต้อง กินปลาแซลมอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นของพื้นบ้านของเขานะครับผม ก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มันจะมีมากมายนะครับ ที่ใครที่มานิงาตะนะครับ ก็สามารถเที่ยวได้เต็มที่เลยครับ ผมมีมากมาย มีตั้งแต่การไปไหว้พระ การไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ การปีนเขา การเล่นสเก็ต การเล่นสกีนะครับ มีหมดเลยครับในที่นิงาตะนะครับ แต่ของไฮไลท์ที่สุดก็คือพิพิธภัณฑ์ปลาแซลมอนนะครับผม ก็นะครับใครที่มานิงาตะนะครับ ก็อย่าลืมไปที่พิพิธภัณฑ์ปลาแซลมอนนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าในพิพิธภัณฑ์นะครับ เราจะได้รู้ประวัติความเป็นมาของปลาแซลมอนนะครับผม และอย่าลืมครับ มาที่นิงาตะก็ต้องกินปลาแซลมอนครับผม เป็นอะไรที่ผมชื่นชอบมากเลยปลาแซลมอนเนี่ย คิดแล้วก็อร่อยครับผม และนี่นะครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์แซลมอนนะครับ ใครที่มานิงาตะนะห้ามพลาดเลยนะครับผม เพราะว่าจะได้รู้ประวัติความเป็นมาครับ ชื่อพิพิธภัณฑ์ก็คืออิโยบายาชินะครับผม พิพิธภัณฑ์แซลมอนอิโยบายาชินะครับตั้งอยู่ที่เมืองมุราคามิ ที่เป็นพิพิธภัณฑ์แซลมอนแห่งแรกของญี่ปุ่น ซึ่งคำว่าอิโยบายาชิเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับหมายถึงปลาแซลมอน ชาวบ้านที่มีความเชื่อกันว่าแซลมอนเป็นปลาที่อยู่ในระดับสูงกว่าปลาทั้งหมด จนมีคำว่าอิโยบายาชิ คือ King of Fish นั่นเองครับผม เมื่อมุราคามิกับปลาแซลมอนมีความผูกพันกันมาอย่างช้านานนะครับ ในอดีตนะครับปลาแซลมอนมีมากแต่ก็ลดจำนวนไปเรื่อยๆเพราะมีประชากรเพิ่มขึ้นนะครับ แต่แล้วนะครับก็มีซามูไรท่านหนึ่งในยุคเอดะนะครับชื่อว่าบุนเจจิโอโตะนะครับเป็นผู้คิดค้นวิธีการสร้างระบบนิเวศแบบเทียมนะครับโดยใช้สัญชาตญาณของปลาแซลมอนนะครับเพื่อให้แซลมอนกลับมาผสมพันธุ์ในแม่น้ำธรรมชาติใน ได้เป็นคนแรกของโลกนะครับซึ่งได้วิธีการนี้ว่าทานิคาวะนะครับจนทำให้มีปริมาณปลาแซลมอนมากพอสำหรับชาวเมืองมุราคามินะครับ เมืองนี้จึงมีคนนิยมเรียกว่าเมืองแห่งปลาแซลมอนครับผม